ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
ไหนเล่าเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงนะแผ่นดินไหวเหรอ
แผ่นดินไหว
มันเป็นยังไงลูก อย่าเดินไปอย่าเดินไปมันเป็นยังไงนะ
ตอนนั่งใช่ไหมเขียนหนังสืออะ
เออ
แผ่นดินไหว
จริงเหรอได้ยินเหรอ
ไม่ใช่มันมีมันมีเสียงอยู่อะ
มันมีเสียงด้วยเหรอ
ติ้ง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 
จริงเหรอแล้วสกายทำยังไงต่อลูก
ครูบอกว่าเสียงอะไร เอ้ยครูบอกว่ามึงไปที่สนามเร็ว
เหรอแล้วก็วิ่งกันลงไปเหรอครับลูก อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ถ่ายแล้วลงไปเลย ในหน้า
สกายสกายลองเล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้แม่ฟังอีกทีนึงหน่อยสิว่าตอนสกายกำลังเรียนอยู่เนี่ยแล้วมันแผ่นดินไหวอ่ะ มันเป็นยังไงแล้วมิสเขาบอกให้ทำอะไรหลังจากนั้น
ตอนนั้นช่วยเรียนอยู่อะเขียนหนังสือมีอะไร ตอนนั้น มีขึ้นมาบอกว่าให้ลงไปแล้วก็วิ่งไม่ แล้วก็วิ่งและเสียงเพลงมันดังสุดมีมีกระดิ่งติดติดอยู่ด้วย
เหรอแล้วตอนนั้นน่ะที่สกายกำลังเขียนหนังสืออยู่อ่ะสกายรู้สึกอะไรบ้าง
เอนตัวไป
เอนตัวไปเหรอมันเป็นยังไงไหนลองทำให้ดูหน่อยสิไหนทำท่าเขียนหนังสือ อย่างนี้เลยเหรอ แล้วสกายทำยังไงสกายตกใจไหม
ไม่ตกใจขนลุกอย่างเดียว
ขนลุกอย่างเดียวเหรอแล้วเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง
โยกเยกไปโยกเยกมา
เหรอ กลัวไหมตอนนั้นกลัวไหม
กลัว
กลัวเหรอแล้วพอพอพอมิดลงมาให้ลงมาข้างล่างใช่ไหมแล้วสกายวางหนังสือปากกาดินสอไว้ตรงนั้นเลยหรือเปล่าลูก
วางไป วางดินสอไปตรงโต๊ะวางอะไรหมดเลย
เหรอไม่ได้เก็บโต๊ะอะไรเลยใช่ไหมกระเป๋าล่ะ
ไม่ไม่ต้องเก็บ
อ๋อแล้วทำยังไงต่อแล้วก็ออก
วิ่งไปเลย
วิ่งเลยเหรอวิ่งหรือเดินลูก
วิ่ง
วิ่งเลยเหรอแล้วสกายวิ่งตามใครลูก
ไม่ต้องวิ่งอะไม่ต้องวิ่งแตกแถววิ่งเข้าไปเลยไม่ต้องแตก ไม่ต้องวิ่งแตกแถวไปเลย
ไม่ได้ต่อแถวใช่ไหม
ไม่ต้องวิ่งต่อแถว
แล้วแล้วสกายจะเจอมิดยังไงล่ะลูกข้างล่างอ่ะ
มีมีตัวเรา
มีมิดอยู่แล้วเหรอลูก แล้วใครพาสกายไปเดิน
ครูก็บอกเลยว่าให้ให้ลงไปข้างล่าง
อ๋อแล้วลงไปตรงนั้นแล้วไปเข้าแถวยังไงอะลูกตั้งแถวกันอีกทีหนึ่งเหรอลูก
ใช่ไปตรง บาสเกตบอล
อ๋อไปตรงสนามบาสเกตบอล หรือบาสบาสเกตบอลหรือว่าสนามฟุตบอล
บาสเกตบอล
เหรออ๋อตอนนั้นไปสนามบาสเกตบอลก่อนใช่ไหมอ๋อ เพราะว่าตอนแม่ไปหาสกายแม่เห็นสกายนั่งอยู่ตรงใกล้ๆสนามฟุตบอล แล้วสกายก็นั่งตรงนั้นร้อนไหมลูกตรงนั้น
ไม่
ไม่ร้อนใช่ไหมแล้วสกายรู้สึกยังไงบ้างลูก
ไม่ตายไม่เสียชีวิตอ่ะ
อ๋อเหรอลูกแล้วเพื่อนๆล่ะ
เพื่อนก็ได้อยู่
เหรอนั่งเล่นกันสนุกไหมลูก
สนุก
อ๋อ